สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้พามาอัปเดตที่เราปลูกเดฟไว้ในกะลามะพร้าวแบบนี้นะคะไว้ในกะลามะพร้าวแบบนี้ค่ะ ตอนนี้แตกใหม่ๆอีกแล้วนะคะ แตกยอดใหม่ๆอีกแล้วค่ะ แตกอีกหลายหน่อเลยนะคะ แต่รู้สึกว่าจะเจอข้าศึกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ข้าศึกค่ะข้าศึกกำลังโจมตีอยู่นะคะนี่ค่ะ ขึ้นมาบนนี้เลยนะคะ อันนี้เราแขวนไว้ใต้ต้นมะม่วงนะคะเขาก็ขึ้นมาได้นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเดฟกระเป๋ากันต่อเลยนะคะ อันนี้คือค่ะเพื่อนๆคะนี่ค่ะ อันนี้เดฟกระเป๋านะคะ เดฟกระเป๋าเขาเป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอหน้าฤดูเขาออกดอกนะดอกเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ นี่ค่ะเขากำลังงามนะคะเลื้อยเลื้อยเลื้อยลงมาเลยนะคะ เป็นพวงยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ และเรามาดูมุมนี้กันต่อเลยนะคะ มุมนี้คือเดฟกระเป๋าค่ะ ตอนนี้กระเป๋าก็เป็นรูปกระเป๋านะคะ อันนี้2ใบแล้วนะคะ อยู่บนต้นมะม่วงอีก หนึ่งใบนะคะ ที่เราเคยถ่ายไปนะคะค่ะต้นนี้ก็กำลังงามนะคะกำลังงามเลยนะคะ ยาวยาวมากนะคะ ยาวลงมาถึงเกือบถึงโคนมะม่วงแล้วนะคะต้นนี้ค่ะ และก็กระถางนี้นะคะ กระถางนี้ก็ยาวมากค่ะ กระถางนี้ก็กำลังแตกงามๆเลยนะคะเราก็คงต้องขยายแล้วค่ะ เพราะเราชอบเดฟกระเป๋านะคะ ดอกเขาจะเป็นสีชมพูค่ะ ดอกเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้เราห้อยไว้ใต้ต้นมะม่วงนะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ถ้าเราอยู่ในต้นเดฟนะคะ ถ้าอยู่ในร่มนะคะ ร่มรำไรนะคะ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากค่ะ อันนี้เดฟกระเป๋าเราชอบมากนะคะ เพราะว่าเป็นลักษณะเดฟที่แปลกมากนะคะ แปลกมากค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเหมือนกระเป๋า อุ้มเงินอุ้มทองให้เรานะคะเขาก็จะอุ้มเงินอุ้มทองไว้ให้เรา แล้วก็อีกกระเป๋าหนึ่งก็อยู่บนต้นมะม่วงด้วยแล้วค่ะ ถ่ายไม่เห็นนะคะ ถ่ายแล้วคงจะสูงมากนะคะ คงจะสูงมากนะคะ อยู่ข้างบนนู้นเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าเดฟกระเป๋าที่เราปลูกไว้ตอนนี้งามๆเลยค่ะ ยิ่งเจอฝนแบบนี้นะคะ เขาชอบฝนชอบน้ำนะคะ ต้นเดฟค่ะ แล้วก็อยู่ในร่มนะคะ แบบนี้แหละค่ะ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้ก็เอาความคืบหน้าของต้นเดฟที่เราปลูกไว้นะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำวิธีการขยายให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อนะคะและขยายแบบน่ารักน่ารักค่ะ ใส่กับกรงนกน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ